เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวยงาม รวยวัฒนธรรมเลิศล้ำเมืองกีฬา เป็นคำขวัญของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ สวัสดีจ้า พ้อกับคำเลาะ Channel นะคะ ลมแรงแรงพี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่ฟ้ามืดฟ้าครึ้ม มื้อนี้อยู่สนามช้างนะคะ สนามช้าง สนามฟุตบอล ประจำจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องจ๋า นี่ทางนี้ก็สิเป็น อ่า castle นะคะ ตรงเนี้ยเป็น castle บรรยากาศรอบๆ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ปราสาทจำลองพี่น้องจ๋า เพิ่นเปิดไฟแล้วนะคะ เปิดไฟแต่ว่าตอนนี้มันมืดนะคะ เพิ่นเปิดไฟสีแดง ส่วนทางด้านพู้นทางหลังพู้นก็จะเป็น อ่า สนามแข่งรถพี่น้องจ๋า เป็นสนามแข่งรถนะคะ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆ ช่วงนี้เงียบพี่น้องจ๋า ฝนมันตกพร้อมหั้นล่ะ อันนี้อยู่ อยู่ทางหลังนะคะ อยู่ด้านหลังของสนามช้าง พี่น้องจ๋า มาเด้อมาเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์ พาพี่น้องเลาะเบิ่งสนามฟุตบอลนะคะ อันนี้เป็นทางหลังสนามฟุตบอลพี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่ ใหญ่อีหลี งามนะคะ มื้อนี้ฝนตกนะคะ ฝนตก ฟ้ามืดฟ้าครึ้ม มืดฟ้ามัวดินมาพี่น้องเอ้ย รักษาสุขภาพแหน่เด้อผู้ใดก็ได้นะคะ ช่วงนี้ยามกลางวันนั่นแดดร้อนร้อน ยามมื้อแลงสี่โมงห้าโมงแลงหกโมงแลงมา เป็นมืดฟ้ามัวดิน เป็นฝนตกนะคะ จั่งใดก็รักษาสุขภาพเบิ่งแยงสุขภาพร่างกายช่วยกันพี่น้องจ๋า หมั่นออกกำลังกายนะคะ พาพี่น้องขับรถเลาะสนามช้าง อ้อมสนามช้างก่อนพี่น้องจ๋า อ้อมมาทางหลังนะคะ เบิ่งแหน่ ฝนตกนะคะ น้ำหงอยู่พู้นนะ แต่ตอนนี้เงียบ คือจั่งว่านั่นล่ะนะคะ ฝนตกผู้ใดก็บ่อยากออกจากบ้านเนาะนะคะ ถ้าบ่จำเป็นอีหลีอีหลอนะคะ พี่น้องคะ คันพี่น้องผู้ใดมาเลาะมาเที่ยวทางสนามช้างนะคะบ่ต้องอ่าห่วงว่าสิอึดแนวอยู่แนวกินพี่น้องจ๋ามีหมดซุสิ่งซุอย่างอยากแนวใดนะคะหม้องออกกำลังกำลังกายก็มีพี่น้องจ๋านะคะพาพี่น้องขับรถเลาะอ้อมไปบรรยากาศตอนนี้ประมาณสี่โมงกว่าๆนะคะสี่โมงแลงกว่าๆอากาศกำลังดีเย็นสบายลมวอยวอยอยู่พี่น้องจ๋าลมแรงคักนะคะดูแลเบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแหน่พี่น้องเห็นปราสาทเขาพนมรุ้งจำลองบ่นะคะปราสาทจำลองฝั่งทางพู้นก็สิมีหม้องให้ออกกำลังกายให้แล่นนะคะนี่ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นอ่าโดยปกติแล้วแถวแถวนี้รถสิเต็มหมดเดะนะคะทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้างเต็มหมดเลยแต่ว่าตอนนี้เงียบฝนตกนะคะหว่างช่วงปีใหม่เขาเจ้าก็จัดอ่างานกาชาดอยู่นี่แล้วก็เป็นงานวิ่งว่าวด้วยนะคะ
อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะคะพี่น้อง
จัดอยู่หม้องสนามช้างนี่ล่ะพี่น้องจ๋า
หม้องเขาเจ้าฉีดวัคซีน
เต็นท์หว่างนี้ก็สิเป็นหม้องที่เขาเจ้า
จะมีฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีน นะคะฉีดวัคซีนที่สนามช้าง
คัสเซิล
นี่ล่ะพี่น้องจ๋าหม้องฉีดวัคซีนฝั่งทางนี้สิเป็นคาสเซิลนะคะ
บรรยากาศยามแลงพี่น้องจ๋า
นี่ป๊าดทิโธ่พี่น้องเบิ่งเมฆดูมาลืดทืดเท่ามาเมฆลอยต่ำๆเป็นตาลงแรงอยู่ตั๋วนะคะฝนเบิ่งแหน่พู้นน่ะเป็นตาย้านบ่แม่นตกละติทางฝั่งทางหนึ่งนั่นป๊าดทิโธ่มาเป็นตาย้านคักแท้น้อแถวนี้เป็นหม้องจอดรถนะคะหม้องจอดรถถ้ามีเทศอ่าถ้าเพิ่นจัดงานนะคะช่วงเทศกาลช่วงอิหยังก็รถก็เต็มหมดพี่น้องจ๋านะคะเบิ่งแหน่สนามฟุตบอลอันนี้เป็นสนามฟุตบอลนะคะส่วนสนามแข่งรถสิอยู่ทางหลังหม้องที่ยืนตอนแรกนะคะหม้องที่พาขับรถเลาะตอนแรกเลยนะคะสนามแข่งรถนี่ก็ใหญ่คือกันเด้พี่น้องจ๋านะคะเดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางสนามแข่งรถนะคะรอบนี้เบิ่งสนามฟุตบอลซะก่อนเนาะนะคะอันนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลสนามฟุตซอลฟุตซอลน้อยพอได้ออกกำลังกายนะคะ
บอลฟุตซอลนะคะ
เลิกการเลิกงานมา
บอลฟุตซอลจำลอง
ยามมื้อแลงก็พากันมาเตะฟุตบอลนะคะ ตรงนี้สิเป็นจัดงานวิ่งว่าวพร้อมนะคะพี่น้องคะ กำลังลมมาตอนนี้ ลมวอยวอยอยู่ เป็นบรรยากาศรอบๆของสนามฟุตบอลนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์
ส่วนทางด้านโน้นนะคะ
ฝั่งทางพู้นสิเป็นตลาดซอกกราวนะคะ
ทางด้านโน้นก็จะเป็นเอ่อ
ยามมื้อแลงพี่น้องจ๋า
ตลาดกลางนะคะ
มากินข้าวกินน้ำ มาหาเลาะกินข้าวกินน้ำ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มีแนวอยู่แนวกินหลายอย่างพี่น้องจ๋านะคะ นั่งแบบชิลๆฟังเพลง บรรยากาศเย็นเย็น ลมเย็นเย็น ก็ได้เด้พี่น้องจ๋านะคะ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สาก่อนพี่น้องจ๋าฝนมาแล้วมืดมาแล้ว พี่น้องรักษาสุขภาพเบิ่งแยงร่างกายกันเด้อ
นี่ค่ะบรรยากาศรอบ นะคะ
ฝากติดตามในช่อง
บรรยากาศรอบๆอยู่ของ
ท้าวคำเลาะ Channel แหน่พี่น้องจ๋าตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
อยู่ที่ อยู่ทางนี่
เป็นท้าวคำเลาะฝากเป็นกำลังใจติดตาม
พู้นฝนตกมาแล้วพี่น้องจ๋า ฝนตกมาแล้ว
กดไลค์กดแชร์ให้กับท้าวคำเลาะ Channel แหน่เด้อ